เอาละค่ะจากวงการฟุตบอลนะคะไปกันที่วงการกอล์ฟกันบ้างนะคะกับการแข่งขันกอล์ฟยูโรเปียนทัวร์ค่ะรายการ เตอร์กิช แอร์ไลน์ส โอเพ่น ที่ล่าสุดนะคะธอร์บิยอร์น โอเลเซนผงาดคว้าแชมป์กอล์ฟเตอร์กิชแอร์ไลน์ส โอเพ่นนี้ไปครองได้นะคะด้วยสกอร์รวม 20 อันเดอร์พาร์ส่วนโปรช้างจบที่ 17 ร่วมค่ะ
ครับเป็นการแข่งขันกอล์ฟยูโรเปียนทัวร์นะครับรายการท้ายๆแล้วนะครับของฤดูกาลแข่งขัน 2016 ครับ เตอร์กิชแอร์ไลน์โอเพ่นที่เรกนัมคายากอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ทในเมืองอันตันยาประเทศตุรกี การแข่งขันเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันในวันสุดท้ายครับปรากฏว่าธอร์บิยอร์น โอเลเซนครับเป็นโปรเดนมาร์กรั้งตำแหน่งผู้นำในวันที่ 3 ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในวันสุดท้าย ทิ้งห่างอันดับ 2 ร่วมถึง 7 สโตรกครับ โดยเก็บเพิ่มเมื่อวานนี้อีก 2 อันเดอร์พาร์ 69 สกอร์รวมนั้น 4 วัน 20 อันเดอร์พาร์ 264 คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จครับ
ครับคือ 2 ร่วมนะครับเป็นของเดวิดฮอร์ซี่จากอังกฤษนะครับและลีเฮาตงจากจีนทำสกอร์รวม 17 อันเดอร์พาร์ 267 เท่ากัน ที่ 4 นั้นเป็นแบรนด์ไวส์แบเกอร์จากออสเตรเลียนะครับขอไปหาจากออสเตรียนะครับที่ทำสกอร์รวม 15 อันเดอร์พาร์ 269 นะครับ
ค่ะส่วนผลงานของโปรไทยโปรช้างธงชัยใจดีค่ะวงหลุดตีเกินไป2โอเวอร์พาร์ 73 รวม 8 อันเดอร์พาร์ 276 จบที่ 17 ร่วมนะคะและโปรอาร์มกีรเดชอภิบาลรัตน์เก็บเพิ่ม 1 อันเดอร์พาร์ 70 รวม 6 อันเดอร์พาร์ 278 คว้าอันดับ 25 ร่วมไปครองค่ะ
ครับรายการนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายกับผลงานของโปรช้างครับเคยขึ้นมาลุ้นเกาะกลุ่มผู้นำอยู่ในช่วงวันที่
ครับ
3 นะครับแต่ว่าวันสุดท้ายนั้นฟอร์มหลุดอย่างไม่น่าเชื่อครับก็ตีเกินไป2โอเวอร์พาร์ครับก็หล่นมาอยู่อันดับ 17 ร่วมครับก็ต้องบอกว่าเสียหายเรื่องเงินเรื่องทองไปหลายล้านเลยนะครับกับการที่หลุดอันดับลงมาอยู่ที่อันดับ 17 ของเมื่อวานนี้ครับ
ครับ
ครับตรงนี้ก็ต้องติดตามผลงานนะครับของทั้งโปรชายนะครับฝั่งชายอย่างโปรช้างธงชัยโปรอาร์มกิเดชรวมทั้งโปรเมเอริยาในฝั่งผู้หญิงด้วยตอนนี้กำลังมีลุ้นรางวัลนักกอล์ฟหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ